สาบไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ตะเคาะนั่นหลอก2ทีแล้วเลนมายิงด้วยขวาลูกนี้ก็ เติม FC Mobile เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับ ครับผม Manthaksin นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เอเดนอาซานะครับ นักเตะ week 3กิจ footyverse นะ ก็สัดส่วนก็ตรงถือว่าตรงสเปค patch นี้ครับ ส่วนสูง 175 หนัก 74 เท้าที่ถนัดก็ 45 ถนัดเท้าขวานะครับ มาในตำแหน่ง LW ตำแหน่งรองก็ LM ครับ ส่วนพลังก็ ฝีเท้าจัดจ้านครับ 197 การยิง 188 ถือว่าคมอยู่นะ การส่งบอล 150 การเลี้ยงบอล 194 ก็คล่องตัวครับ สภาพร่างกาย 107 พลังแฝง มีพลังแฝงมาแค่ยิงปั่นโค้งแล้วก็ playmaker ครับ แต่ว่า work rate สูงกลาง พลังแฝงไม่เป็นปัญหาครับ ถ้าขอแค่สับพุ่งครับ มาลองอาซาจะกับ สับพุ่งเปล่า ขอแค่สับพุ่งก็พอ สับพุ่งก็เล่นสบายแล้วครับ แพทนี้ น่าจะยิงอาจจะยิงไม่เยอะครับ ว่ามาแบบตำแหน่ง LW อะไรเงี้ยอาจจะยิงไม่เยอะเท่าแบบกองหน้านะ แต่ก็จะพยายามบุกทางมันแล้วกัน ดูศักยภาพการสับการคุมมันล็อกเอาครับ แล้วอาซาลูกวิ่งหลุดไปอย่างนี้ก็เรียบเปล่าโอ้โหเอาบอลลงครับอาซา อาจจะบอลแรงไปหรือเปล่าครับเป็นโทนี่จ่ายเมื่อกี้ จ่ายไปที่อาซาอีกรอบหนึ่งแล้วเลนมาโอ้โห เดี๋ยว อาจจะรีบไปครับเร่งไป เอาใหม่เอาใหม่ เร่งไปหรือเปล่า ยิงก่อนแล้วกัน ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนครับยิงก่อนยิงก่อน เออ อุ้ย Hazard โอ้โหมีพื้นที่เลยนะสาบไปแล้วโอ้โห โอ้โห แต่เคาะนั่นหลอกสองทีแล้วเลนมายิงด้วยขวาลูกนี้ก็ โคตรพุ่ง สาบอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องมีอะเนี่ย เอ้ยตอกไข่เลยวะสวย อาซา ฮึบโอ้โหคล่องครับทุกคนคล่องนะสำหรับอาซานะตัวคล่องเลย ดูรู้สึกบังคับง่ายๆไงไม่รู้ อะไรวะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ได้โย ไปอีกแล้วอาซาขอบอลครับจังหวะนี้สับคล้องมาติดไปไม่ได้รอเพื่อน อุ้ยคล่องว่ะ คล่องว่ะ พุ่งบวกคล่องโอ้โห ต้องมีนะตัวเนี้ย ปึ๊บโอ้โหหลอกหลงเลยปัดจอเบาๆโอ้โห มันคล่องว่ะหมุนแบบจังหวะแบบเขาเรียกว่าอะไรหมุนตัว เวลาเราแบบหมุนอนาล็อกอะครับ มันแบบรู้สึกแบบ ไวอะ หรือเป็นเพราะ ตาทองวะ ไม่น่าใช่ จะเป็นเพราะอาซานะ อย่าออกเด้อ อุ๊ย อุ๊ย อาซาอู ส่งก่อนครับ ปั้นเกินไปแล้วลูกนี้แทงให้กับอาซา ปึ๊บ เกมนี้จ่ายบอลแบบแทงเหมือน แทงอะไร อาซาไปอีกแล้วถ้าสาบคล้องหลบมาไม่ไป เลนหลบโอ้โหอย่างคล่องโอ้โห โอ้โหหลงหมดโอ้โห นี่ครับเอ็มบัปเป้ลูกนี้จ่ายมาที่วิเอล่าแล้วยัดมา แอนโทนีตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับ หาอาซาก่อนไม่ยิงนะ อาซา อึ๊บ อึ๊บ แล้วใส่ด้วยซ้ายแล้วติดครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับยิงจังหวะนี้ ปึ๊บสวย เอาสวยดิ อาซา สาบไปแล้วไปแล้วอึบ อึบ อึบเอาบอลหายไปไหนอะโอ้โหบอลหายเฉย <laughs> บอลหายเฉยหรือเปล่าเอ้า อุ้ยคล่องครับคล่องบวกสับพุ่งโอ้โหโคตรเก่งว่ะ ต้องมีว่ะผมเอาแล้วหนึ่งคนอะ ไม่รู้ละ พันแต้มหรือเปล่าใช่ปะ โอ้โหหัวแดง หัวแดงก็ไม่สนใจครับไปแล้ว โอ้โหดูความคล่องตัวของเขาดิ ทุกคน ก็คล่องจัดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกเกมนึงอีกเกมนึง คล่องจัดเลยว่ะ เอเดน อาซา เสียดายนะแขวนสตั๊ดไวไปหน่อยครับสำหรับอาซา เกมอีกเกม อีกเกมหนึ่งให้หายข้องใจ มาครับมาดูตานี้โหดเปล่า ยัดให้อาซาลูกนี้ยังไปไม่ได้ครับติดเยอะ กลับก่อน ยัดมาให้เลนออก โอ้ยไม่ผ่านกุลิตแต่ว่าได้อยู่ อาซาขอบอลหรือเปล่า จาน อุ้ย โอ้โหน่าจะหักยิงนะเมื่อกี้ อาซา พลิก ปับยิงด้วยซ้ายมันไกลไปนะ จะลักไก่ไงลักไก่ยิง คล่องจัดเลยว่ะอาซาว่ะ ไป SSS เลย ข้อเสียอย่างเดียวคือแค่ไม่5ดาวครับ ไม่ลงมาช่วยเกมรับด้วยหรอ ขอบอลอยู่แล้วยกโอ้โหทำไมยกอย่างนั้นนะ เฮ้ย จะเพท้ายเนี่ย Hazard สับของไป หมุนตัวอีกหนึ่งทีไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วแล้วเบาๆลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ตัวมันคล่องว่ะ แบบ อนาล็อกมันแบบ ง่ายครับ หรือว่าเพราะตาทองบูททองหรือเปล่าวะ ก็มีผลแหละมั้ง ไม่รู้ว่ะ แต่แม่งคล่องจัดเลยว่ะ โคตรเก่งเลยว่ะต้องมีอ่ะตัวเนี้ย สับไปแล้ว เบรกก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหดูความคล่องตัวเขาว่า ปึ๊บโอ้โห การเอาตัวรอดอ่ะดูดิ ดูการเอาตัวรอดเมื่อกี้ดิโอ้โหเครดิต Hazard นะเนี่ยเอาตัวรอดอ่ะ โอ้โห ผมขอเปลี่ยนตัวก่อนเดี๋ยว Hazard มันออกเปลี่ยนตัว เดี๋ยว Hazard มันออก อ้าวโดนแล้วโอ้โหอะไรวะ ก็ยังฟิตอยู่เลยว่ะ Hazard ยกให้กับ Hazard ยกไปไหนอ่ะ ชึบ ชึบ เอ้า โอ้ ลาย <laughs> ง่ายจังวะ ต้องเอาสกอร์ก่อนทุกคน โอ้ อะไร เฮ้ย อะไรวะน่ะกลับหลัง เปิดเหรอได้ด้วยเหรอ ซาสับไปแล้วหัวแดงไม่สนใจครับวิ่งอย่างเดียวโอ้หมดเลยวะ ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าอาซา assist แล้วกัน มันคล่องว่ะ อาซาคล่องจัดๆครับ คล่องเลยนะ อัพอะไรวะ ให้ SSS ผมบอกเลยตัวเนี้ย สำหรับผมอะ โคตรเก่ง ตำนานมาดริดนะ เก่งจัด ก็สรุปเลยก็ โอ้โห เก่งครับสำหรับผมเก่งให้แบบ SSS เลย ก็สับพุ่งคล่องอนาล็อกตามนิ้วแบบบังคับง่ายมากครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่าครับกับการแลกนะ ใช้กี่แต้มผมดูให้ ลืม 1,000 แต้มเท่านั้นครับ โอ้โห 1,000 แต้มนี้ไม่ต้องลังเลเลยนะ ตัวแบบได้ OVR แล้วแถมแบบเก่งอ่ะ ผมว่าแบบ คุ้ม